พาไปที่อุบลราชธานีเพราะว่าน้องๆนักศึกษาเขามีการออกไอเดียเป็นกระทงเอาไปเพื่อให้กับน้องหมาน้องแมวจร
แต่ว่าไม่ได้ไปลอยนะ
ได้กินกันไม่ได้ไปลอยเอาไปให้น้องหมาน้องแมวจรนี่แหละคุณผู้ชมเพราะว่านี่คือไอเดียของน้องๆนักศึกษาครับในเพจห้องเครือหมามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมีการโพสต์ชวนร่วมกิจกรรมลอยกระทงช่วยน้องหมาน้องแมวจรครับโดยบอกว่าลอยกระทงอิ่มใจน้องได้อิ่มท้องสามารถนำกระทงเหล่านี้ไปให้น้องหมาน้องแมวจรข้างทางได้เลยนี่เป็นภาพที่มีการแชร์กันออกมาว่าตั้งใจนะในการทำกระทงมีการเย็บกันโดยใช้ใบตองนี่แหละคุณผู้ชมคือจุดประสงค์หลักเลยเนี่ยเขาต้องการทำกระทงเหล่านี้เพื่อใส่อาหารเป็นการปรุงสุกสดใหม่ทุกวันนะฮะกระทงละ20
ครับ
บาทเนี่ยแหละเพื่อที่จะเอาอาหารเหล่านี้ไปให้กับน้องหมาน้องแมวจรในพื้นที่กันแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพอแคมเปญนี้ออกไปเนี่ยผลตอบรับดีมากๆเลยนะเพราะว่านอกจากคนในพื้นที่เนี่ยจะสนใจเนี่ยซื้อกระทงเหล่านี้เนี่ยไปให้น้องหมาน้องแมวจรแล้วปรากฏว่ามีผู้ใจบุญจากจังหวัดอื่นๆที่เห็นแคมเปญนี้บริจาคเงินผ่านทางออนไลน์ให้กับทางเพจอีกจำนวนหนึ่งเลยเพื่อเอาไปช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวด้วย
ครับ คือน่าจะเป็นกลุ่มจิตอาสาที่คอยดูแลหรือว่าช่วยชีวิตสัตว์จรจัดนะครับ
ครับ
หมาแมวอะไรเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวมาขึ้นโปสเตอร์มาอีกรอบหนึ่ง <coughs> ตอนแรกเนี่ยที่ขึ้นโปสเตอร์เอาไว้เนี่ยเพื่อที่จะร่วมคล้ายๆกับว่าใครสนใจนะคุณผู้ชมดูนะแล้วในกระทงเนี่ยคือมีไข่มีอาหารเม็ดแล้วก็มีไส้กรอก
มาร่วมบุญกันได้นะ ครับ
มีคนก็ไปท้วงหน่อยนึงว่าแบบไส้กรอกก็ไม่ดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วอาหารที่จัดเอาไว้ให้เนี่ยไม่มีการใส่เครื่องปรุง
ครับ
ซึ่งเราเคยบอกไปแล้วว่าหมาแมวเนี่ยไตเขาเล็กเวลาไปปรุงรสชาติเนี่ยบางทีมันมีโซเดียมซึ่งอาหารคนมีโซเดียมคนกินได้นะครับแต่อาหารหมาแมวเนี่ยคือในมุมหนึ่งก็คือเราไม่เอาอาหารคนให้หมาแมวกินเพราะว่าโซเดียมเยอะและขณะเดียวกันอาหารที่ให้สำหรับสัตว์พวกนี้ก็ต้องไม่ใส่โซเดียมก็เลยเนี่ยครับด้วยความที่พอห่วงใยแล้วเนี่ยคนในโซเชียลก็เลยบอกเอาให้สุดก็คืออย่ามีเลยไส้กรอกอ่ะไส้กรอกก็ไม่ดีสุดท้ายก็เลยตัดเมนูไส้กรอกออก
ไม่ควรปรุง ครับ ใช่ ครับ
แล้วก็เป็นอย่างอื่นแทน
ถูกต้องแล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอมันเป็นกระทงที่เมื่อกี้เขาใช้เหมือนเป็นแบบว่าไม้กลัด
ครับ
กระทงเอาไว้เนี่ยชาวเน็ตหลายคนก็บอกว่าห่วงน้องจะกินเข้าไป
อืม
ทีนี้ล่าสุดเพจเขาก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมออกมายืนยันเลยบอกว่าขออนุญาตนะฮะก็คือตอนที่หลายคนเนี่ยเอาไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะพี่ๆจิตอาสากลุ่มนี้เขาจะดึงไม้กลัดตัวนี้ออกไปเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้น้องหมาน้องแมวกินเข้าไปและเดี๋ยวจะสร้างความอันตรายเกิดขึ้นกับน้องหมาน้องแมวด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการดีๆ
ครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ